สวัสดียามสายครับทุกคนนอนวันนี้ก็เหมือนเดิมทุกคน กะเพราหมูสับกุนเชียงนะครับนะ ชอบมากกุนเชียงครับข้าวเช้าทุกคน ทานข้าวเช้าครับผม ข้าวเที่ยงกินตั้งแต่ทุ่มหนึ่งนะครับ ข้าวสองมื้อนะครับผม กินข้าวสองมื้อจะอ้วนขนาดนี้เลย นะครับ กินสามมื้อปกตินี่โอ้ยไม่ว่ามัน โอ่งกิ้งได้ทุกคนนะครับนะ ใส่ใส่พริกน้ำปลาลงไปนะครับ ตอนนี้พัฒนาแล้วพริกน้ำปลานะครับนะไม่ต้องมานั่งหั่นยากนะครับนะ เราทำเป็นซองแพ็คขายอย่างดีเลยนะครับนะ มานั่งยุ่งยากมานั่งหั่นนะครับ เอาไปกินข้าวด้วยข้าวเช้านะครับ ข้าวเช้านะครับ กุนเชียงชอบมากเลยทุกคน จริงๆกินกับข้าวอะไรก็อร่อยนะครับ ยกข้าวเจ้าก็อร่อยข้าวเหนียวก็อร่อยนะครับ บางคนเรียกกุนเชียงบางคนก็เรียกกุนเชียงนะครับ ที่แม่ค้า แม่ค้าคนภาคกลางเนี่ย ก็เรียกกุนเชียงนะครับนะ อาจจะเป็นภาษา จากกินมั้งนะครับ แล้วอร่อย ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับก็ต้องดูแลรักษารักษาสุขภาพด้วยนะทุกคนนะนะครับ เดี๋ยวคนที่พูดอย่างนี้ก็เป็นหวัดนะครับยังไม่หายเลยนะครับ เบิ่งด้วย จับพี่น้อง พี่น้องก็ทำเลยครับรู้จักคลิปหน้าพี่น้องเรื่องสวัสดีครับผม